สวัสดีครับ Top israel แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศการเก็บอะโวคาโดที่ประเทศอิสราเอลนะครับ วันนี้เก็บอะโวคาโดพันธุ์กาลินครับ ลักษณะลูกก็จะเป็นผิวมันๆ จะออกลูกยาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณส่วนหัวก็จะเป็นกลมๆครับ แล้วก็ยาว ซึ่งวันนี้ก็จะเก็บแค่ลูกใหญ่ๆนะครับ ซึ่งประมาณก็บาลาไบก็กะน้ำหนักให้ประมาณลูกละ สองร้อย กรัมครับ สองร้อย สองร้อย กรัมถึง สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่าสองขีดกว่าๆครับ นี่ครับ อยู่ในบล็อก เก็บก็วันนี้ก็ใช้ทั้งรถแมชชีน แล้วก็ทั้งคนเก็บด้านล่างนะครับ เก็บอะโวคาโดพันธุ์กาลิน ซึ่งจะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวอะโวคาโดแล้วนะครับ ต่อจากกาลินก็จะเริ่มไปเริ่มที่พันธุ์ฮัสต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะมากเลยครับ หนึ่งวันก็เก็บได้ประมาณเกือบ สามสิบ บล็อกครับ สามสิบ บล็อกสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม นี่ก็จะเป็นเพื่อนฟิลิปปินส์อารานินครับ เก็บอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คนละลายนะครับ คนละลายหรือว่าคนละร่อง ร่องสวน ผมก็จะอยู่อีกร่องหนึ่งครับ คนละร่อง เก็บคู่กันไป จะได้สำรวจดูให้ทั่วถึงนะครับ เอาเฉพาะลูกใหญ่ๆโตๆก่อนครับ ก็พันนี้ก็เก็บอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบครับ กว่าจะหมดนะครับ เพราะว่าสวนถือว่าเยอะมากเลยครับ ของพันนี้ มีแต่พันกาลินนะครับ ฝั่งนี้ พื้นที่ก็ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ภูเขา มีหินสลับกันไปหินเยอะมากครับ ป่านี้ นี่ครับลักษณะของลูกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อะโวคาโดพันกาลิน ก็ถามระบายแล้วก็ว่าราคาขายอยู่หน้าสวนตอนนี้ก็กิโลกรัมละเจ็ดชิเกล เจ็ดชิเกลก็ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทครับ ห้าสิบ กว่าบาทเกือบหกสิบ บาท มาดูชัดๆเลยนะครับ ลูกอยู่เยอะเลยครับ เราเลือกเอา ถ้าลูกยังเล็กๆเรียวๆอยู่ก็ยังไม่เอานะครับ ก็ถือว่าราคาก็ถือว่าดีครับ ในการขาย ส่วนมากเขาน่าจะส่งออกครับ ส่งออกต่างประเทศ ไม่ได้ขายภายในประเทศ ส่งออกต่างประเทศ แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปสกัดเป็นอะไรนะครับ เมื่อเก็บลงใส่ในนี้ครับ ใส่ใน เอ่อ แมชชีน เราก็จะเอาไปเทลงในบล็อกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้รถไถ รถแทรกเตอร์ลากไป ที่บริเวณลาน แล้วก็ให้รถมากิซ่าหรือว่ารถโฟล์คลิฟต์ ตักขึ้นบนเทรลเลอร์อีกครั้งหนึ่งครับ หลายขั้นตอนนะครับ เก็บแล้ว แต่ ที่ของผมก็คือว่าไม่ได้แพ็ค เก็บทำหน้าที่เก็บแล้วก็เอาใส่ใน บล็อกเสร็จแล้วก็คือรอเทรลเลอร์เทรลเลอร์มารับก็จบเลยครับ ไม่ได้ไปแพ็คนะครับ ไม่ได้เอาไปแพ็ค อันนี้ก็คือบล็อกส่งเป็นบล็อกส่งไปเลย วันหนึ่งก็สามสิบบล็อกครับ ได้ได้น่าจะได้อยู่ ใช้คนเก็บก็ประมาณ สิบห้าสิบหก คนครับ ฟิลิปปินส์ก็สิบสองคน ทั้ง machine แล้วก็เก็บบริเวณด้านล่างนะครับ บรรยากาศในการเก็บอะโวคาโดที่ ประเทศอิสราเอลครับ อันนี้ก็สูงจากพื้นก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ต้นถือว่าสูงเลย ปรับ machine ขึ้นมาสูงต่ำ อันนี้ลูกใหญ่เลยครับ เก็บ ใช้มือเก็บเลือกดู ขนาดใหญ่ๆ เมื่อเต็มแล้วเราก็จะเอาไปใส่ รถ บล็อกครับ เนี่ยอันนี้ปรับลงมาแล้ว ปรับลงมาข้างล่างก็จะ ปรับ machine ลงมาให้มันต่ำนะครับ แล้วก็ มีตัวบังคับไปเดินไปด้านหน้านะครับ <coughs> ตัวบังคับเดินไปด้านหน้า ก็จะมีคันเร่งตรงที่เท้าเหยียบเพิ่มความเร็วครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าเร็วมาก เพราะถ้าเกิดเร็วเกินเกินไปก็ทำให้เกิดอันตรายได้ครับ ปรับเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่มือเรานะครับ มือเรา แล้วก็เท้า ปรับขึ้นปรับลงอยู่ที่มือเราแล้วก็เท้าได้ด้วย ไป ก็จะคนละร่องครับ รถ machine ของผมเพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง ร่องในลายครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ยาวๆ ความกว้างก็ประมาณ เกือบ สามเมตรสี่เมตรได้ครับ ความกว้างของแต่ละ ช่อง ห่าง ระยะห่าง นี่ครับ พอเก็บเสร็จแล้วมาแล้วก็เอารถไถมา ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นพี่บอยเตรียมตักขึ้นบนรถเทรลเลอร์นะครับ ก็ ด้านในก็จะเป็นอะโวคาโด ซึ่งหนึ่งบล็อกก็มีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัมครับ สี่ร้อย กิโลกรัม สองบล็อกก็ แปดร้อย กิโลกรัม นี่ครับ เรียงไว้แล้วมาดู เยอะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้ว เก็บมาไว้แบบนี้ วันหนึ่งก็ได้ครับ ยี่สิบสามสิบ บล็อก ใช้คนเก็บ แล้วเขาจะไปส่งอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตาม Top israel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม